สวัสดีนะครับเพื่อนๆใครมาพัทยานะผมกลับมากินอีกแล้วนะหลังจากไม่ค่อยได้เจอพี่เขานะฮะ ร้านแป้งหมูทอดผมบอกเลยว่าร้านเนี้ยสุดที่สุดนะฮะในพัทยานะครับหมูอย่างเงี้ยพวงละแค่10 บาทเอง ใช่ไหมพี่
ครับ
นี่พ่อค้าเดี๋ยวไม่ติดตั้งให้พ่อค้าก่อนท่านผู้ชม พ่อค้าเป็นไงเราขายที่ไหนบ้างครับเนี่ย
สวัสดีครับ ขายอยู่ซอยบัวขาวครับไปมิตรยนต์แล้วก็ จอดตรงมิตรยนต์แล้วก็ไปสาย3ไปเรื่อยๆครับไปจอดอยู่
เราขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ออก4 โมงถึง5 ทุ่มครับ
4 โมงถึง5 ทุ่ม ท่านผู้ชมที่ผมอยากจะแนะนำนะฮะนี่ร้านแป้งหมูทอดนะ นี่แล้วถ้าใครนะครับแบบหาร้านไม่เจอนะเขามีนี่เห็นไหมเบอร์โทรไว้ให้ 0924421316 นะครับตรงเนี้ยหมูเนี่ยชิ้นละ10 บาทพวงใหญ่ๆกันเลยเนี่ยนะฮะแล้วผมชอบมากนะฮะเขาจะมี signature ของเขาตัวนี้เนื้อนะฮะแล้วก็คือทำสดๆใหม่ๆเนื้อนี่พวงละ20นะฮะดูนะครับที่สำคัญ พ่อค้าอันนี้ปลาร้านี่คือขายเหรอฮะเนี่ย
ครับมี
ปลาร้าขายอะครับ
อันนี้แถมครับนี่
เฮ้ยนะไหมผมดูหน่อย
ครับอันนี้แถม
โอ้ ท่านผู้ชมเราจะได้ปลาร้าด้วยนะ
<laughs> แถม ครับผม
ก็คือว่าทำใหม่สดทุกวันเลย
ครับ
คือหมดทุกวันเลยฮะเนี่ย
บางวันก็เหลือเหมือนกันครับ
หมูเหลือหรือว่าปลาร้าเหลือ
ก็ปลาก็เหลือหมูก็เหลือ
อ๋อนี่นะฮะท่านผู้ชมนะครับบอกเลยว่าร้านเนี้ยปลาร้าเด็ดมากเราไม่ต้องเสียเงินซื้อนะปลาร้าอย่างต่ำก็10
แต่วันไหนขายดีก็หมดครับวันไหนขายไม่ดีก็เหลือเหมือนกันครับ
บาทแล้วนะฮะแล้วข้าวเหนียวห่อละเท่าไหร่ครับ
10 บาทครับ
ข้าวเหนียวห่อละ10ก็คือมีเงิน20ก็กินได้อะหมู1
ครับผม
พวง10 บาท ข้าวเหนียว10 บาทแล้วแถมปลาร้าถ้าผมซื้อข้าวเหนียวแล้วก็ผมขอปลาร้าได้ไหม
ได้ครับ
ถ้าผมไม่มีตังค์อ่ะ
ได้ครับ
ก็คือผมซื้อข้าวเหนียว10 บาทแล้วก็ให้ปลาร้าผมฟรี
ครับ
เอ๊ะงั้นเราไม่ต้องเอาหมูละเอาแค่
<laughs>
ข้าวเหนียวกับปลาร้านี่ท่านผู้ชมดูนะฮะไฟร้อนๆกันเลยนี่ดู ไฟร้อนยังเขาต้องเช็คก่อนนะนี่ดูโห ท่านผู้ชมอันนี้เนื้อก่อนนะ ฮะเนื้อ20 บาท นะครับเนื้อก็อร่อยบอกเลยว่าร้านนี้อร่อยจริงนะฮะดูเนื้อ
ครับ
นะฮะข้าวเหนียว3 ห่อนี่หมูกับเนื้อท่านผู้ชมดูสดๆใหม่ๆทำต่อวันนะฮะนี่ครับ
สาม ครับผม
เห็นแล้วน้ำลายไหลเนี่ยอยากจะเอาแบบข้าวเหนียวมาจิ้มกับปลาร้านะแล้วก็กินหมูไปเนี่ยท่านผู้ชมดู นะครับดูวิธีการนี่ นะฮะเป็นแบบนี้นะครับร้านเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะเป็นรถนะครับมีร่มนะแล้วก็นี่มีรถมอไซค์พ่วงข้างนะฮะพี่เขาก็ขายมาตั้งนานแล้วนะตั้งแต่ผมแบบวิ่งวินมอไซค์อ่ะเรียกพี่เขาพี่พี่นะครับจอดนะตอนก่อนพี่เขาเข็นขายนะฮะเดี๋ยวนี้พี่เขาพัฒนาขับรถแล้วสมัยก่อนเขาเข็นผ่านวินผมทุกวันเลยผมไปซื้อเหนียวไหนพี่ดูข้าวเหนียวหน่อย
ครับ
โอ้ข้าวเหนียวรับมาหรือทำเองเนี่ย
ทำเองครับ
โอ้ท่านผู้ชมข้าวเหนียวแบบโอ้ร้อนมากเลยอะดูดิ หอมๆกันเลยเนี่ยเดี๋ยวไปเปิดดูกระติกข้าวเหนียวเขาหน่อย
ครับไม่ได้เลย
นะฮะ นี่ท่านผู้ชมมาอุดหนุนกันได้นะใครมาพัทยาหรือว่าใครอยู่พัทยานะฮะอยากกินหมูทอดอร่อยอร่อยสะอาดนะครับงานดีมีคุณภาพนะพี่ชื่ออะไรฮะ
ชื่อแป้งครับ
พี่แป้งนะผมก็อ่านอยู่เมื่อกี้นะฮะนี่ดูข้าวเหนียวดิเขาทำเองอ่ะเฮ้ยแรงวันนะฮะนี่แล้วเขาก็ มีตัวซีลปิดอย่างดีเลยนะครับเวลาแบบลูกค้าไม่ได้เลือกเนี่ยเห็นไหม นี่ท่านผู้ชม เดี๋ยวลองดูเนื้อขึ้นกันมาก่อนนะว่าเป็นยังไงนะฮะบอกเลยว่าร้านเนี้ยผมแบบ confirm เลยกล้าการันตีเลยนะฮะคือสายกินอ่ะต้องมารีวิวด้วยเพราะว่าร้านพี่แป้งเขาอร่อยจริงนะฮะนี่10 บาทก็กินได้ครับท่านผู้ชม นะฮะนี่อันนี้เป็นเนื้อใช่ไหมพี่
ครับ
นี่นะฮะ
อันนี้เป็นเนื้อครับนี่
อ๋อคือใช้คนละหม้อกันเหรอพี่
ครับ
โอ้ยท่านผู้ชมเท่ากับอย่างนี้นะใครเป็นอิสลามก็กินได้ เพราะว่าเขาใช้คนละหม้อนะอันนี้ตอนแรกผมนึกว่าหม้อเดียวกันก็คืออันนี้สำหรับหม้อเนื้อ เดี๋ยวหม้อหมูโหท่านผู้ชมดูดิ
ครับ
โหเห็นแล้วน้ำลายไหลเลยมีติดมันมีอะไรอ่ะ เนี่ยโอ้โห นี่ครับพี่ขายมานานเนี่ยครับเนี่ยกี่ปีแล้วตั้งแต่ที่ขายมา
นานนานแล้วครับ
กี่ปีแล้วครับตั้งแต่มาอยู่พัทยาพี่
มา10 กว่าปีแล้วครับนี่
10 กว่าปี
ครับ
เฮ้ยพี่น้ำเสียงนี้เป็นคนโคราชนี่
คนโคราชครับ
โคราชนะฮะท่านผู้ชมนี่พี่เขามาจากโคราชนะโคราชบ้านเองนะฮะใช่ไหมพี่
ครับ
นี่นะครับก็มาค้าขายอยู่พัทยาใครมาอุดหนุนได้เลยนะเพราะว่าอะไรผมกินตั้งแต่ผมเด็กๆอ่ะนะฮะมีลูกแค่คนเดียวนี่มีลูกคนที่2แล้วเนี่ย นะฮะลูกโตขนาดนี้แล้วคนโต15แล้วนะครับพี่เขาก็ขายมานานแล้วนะฮะนี่เดี๋ยวดูนะตอนนี้เขาก็ต้องให้ไฟร้อนก่อนนะ
ครับผม
ฮะแล้วดูวิธีการทำของเขา โห อร่อยเห็นแล้วแบบว่าน้ำลายแบบโหท่านผู้ชมดูดิเนื้อเนี่ยร้อนๆเลยอ่ะ อุ้ย เดี๋ยวให้น้องเอกกินโชว์เลย นี่อ๋อโดยเขาใส่นะใส่ รีเทนเนอร์นี่โหจะให้อย่างนี้เลยเหรอพี่
ครับ
เนี่ยก็คือได้ปลาร้าจริงๆโหท่านผู้ชมดูมีปลาร้าให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูเขาทอดหมูนะฮะหมูก็คือว่าคนละหม้อนะฮะใครต้องหลบก่อนเดี๋ยวกระเด็นนะฮะดูท่านผู้ชมดู
ครับนี่ครับ ครับ
นี่พี่เขาจะลอง test ก่อนนะว่าน้ำมันมันร้อนหรือยังนะฮะ นี่เห็นไหม นี่ฮะ นะครับ ก็ขายทุกวันใช่ไหมพี่
ครับ
มีวันหยุดป่ะครับ
มีครับ
อ๋อมีวันหยุดหยุดทุกวันอะไรครับเนี่ย
มันแล้วแต่ครับวันไหนเหนื่อยก็พักครับ
ท่านผู้ชมนี่ถ้าเหนื่อยก็พักนะฮะร้านนี้เลยเดี๋ยวดูหน้าร้านอีกทีร้านแป้งนะครับหมูทอดเนื้อทอดเนี่ยแจ่วปลาร้าฟรีข้าวเหนียว10 บาทเนื้อ20เห็นไหมหมู10 บาทร้านนี้อร่อยจริงนี่ผมบอกให้เลยกล้าการันตีเลยนะฮะต้องมาลองนะครับใครไม่เคยกินต้องมาลอง โอเคก็ประมาณนี้แหละฮะถ่ายให้ชมนี่ดูพี่เขาก็ทอด อันนี้ทอดหมูนะ ฮะนี่ไม่ได้กินนานก็จัดไปครับแบบจุกๆกันเลยนะครับโอเคขอบคุณพี่แป้งมากครับพี่
สวัสดีครับ